ก็โอเคนะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับช่อง AKR แล้วเช่นเคย วันนี้ช่อง AKR จะมานำเสนอ 5 วิธีเอาตัวรอดเมื่อโดนแม่ถามเกรดนั่นเอง ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้ากดไลค์เสร็จแล้วก็ไปรับชมได้เลย เดว เกรดมึงออกแล้วบ่ ฮะ เกรดมึงออกแล้วบ่ ฮะ เกรด แล้วล่ะกู ติว เกรดออกหรือยังฮะลูกหลา หือ อยู่ที่เท่าไหร่ล่ะ อ๋อ เกรดยังไม่ออกอะแม่ ครูบอกว่าจะออกเดือนถัดไป นู่นๆๆๆ อีกตั้งเยอะค่อยมาถามนะแม่ ติว เกรดออกหรือยังฮะลูกหลา หือ อยู่ที่เท่าไหร่ล่ะ อ๋อ เกรดนั่นเหรอแม่ อ๋อ ครูว่าระบบเซิร์ฟเวอร์มันมีปัญหา ซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์ โปรแกรมเมอร์ ระบบเกมมิ่ง ระบบเกม ระบบเกอร์ ระบบทุกระบบของมันมีปัญหานะแม่ เข้าไม่ได้ นักเรียนก็ดูไม่ได้ ครูก็ดูไม่ได้นะแม่ ครูบอกว่า ไม่รู้ว่าจะเข้าได้ตอนไหน ถ้าเข้าได้ตอนไหนเดี๋ยวเข้าไปบอก ครูว่าคิดว่าน่าจะหลายเดือนถัดไปนะแม่ ค่อยมาถามนะแม่ โอเคนะ โอเค เอว เกรดมึงออกหรือยังฮะ เกรดมึงออกหรือยัง อ่ะ เกรดนั่นเหรอ เฮ้ย แม่ วันนี้เลขออก แม่ถูกเลขเปล่า วันนี้เลขออก เลขออก 85 นะแม่ แม่ถูกเปล่า เลขบนนะแม่ ตัวบนเต็มๆ เลย แม่ได้ซื้อเปล่า อุ้ย ลืมไปอ่ะ แม่ถูกเลข ไปเอาเงินเลขก่อนเด้อ ไปก่อนเลยเด้อ ไปเลยล่ะ เดี๋ยวมาถามใหม่เด้อ ติว เกรดออกหรือยังฮะลูกหลา หือ อยู่ที่เท่าไหร่ล่ะ ฮะ เกรดนั่นเหรอแม่ อ๋อ นี่แม่ นี่แม่ เกรด เอาไปดูเลย นี่ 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 เอาไปดูเลย ได้เกรด 4 ได้เกรด 4 อ่ะ ฮะ เกรด 4 มันคือซั่วแท้ โอ้ย บ้านเขาเจ้าละสอบได้ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 อันนี้ได้ที่ 4 โอ้ จะแม่นซั่ว ที่หน้าที่หลังนั่นเอาเกรด 1 มาให้กู เออ เลข 1 อันตัว นับเลขก็ยังที่ 1 มาก่อน อุ้ย ซั่วแท้ได้เกรด 4 นี่แม่ง มึงเรียนมาแต่ไส โอ้ย ครูสอนมึงบ่จำ โอ้ย จะแม่นมึงซั่ว ได้เกรด 4 ซั่วซ่ามเนี่ยเนาะ โอ้ย โอ้ย มึงอย่าเกิดให้เป็นลูกกูซะ โอ้ย มันต้องได้เกรด 1 ตัว อุ้ย จะแม่นซั่ว ฮะ เชี่ย กูรู้ แม่กูโง่ขนาดนี้ ทีหน้าทีหลังนะ กูจะเอาเกรด 0 มาให้ดูเลย เดี๋ยวมันก็บอกว่ากูเก่งเองแหละ เออ ฮะ กูเรียนได้เกรด 4 แล้วกูโง่ อ๋อ อ๋อ แม่กูโง่ กูไม่ได้โง่ โอเค เฮ้ย เว้าแล้วกูละสูน หนีดอก หนีไปเฮ็ดแนวใหม่แล้ว เว้านู่นบ่เป็น โอเค ทุกคนก็จบไปแล้วกับ 5 วิธีเอาตัวรอดเมื่อแม่ถามเกรดนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชอบวิธีไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เคยใช้วิธีไหนแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลย โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าละ คลิปนี้ขอลาไปก่อน